มาแล้วประกาศรายชื่อ 12 นักวอลเลย์บอลหญิงไทย ลุยศึกเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 สำหรับควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะทีมโคลัมเบียไปได้ 3-1 เซต ในศึกโอลิมปิกเกมส์ 2024 ในรอบคัดเลือกกลุ่ม C นัดสุดท้าย ทั้งนี้จากชัยชนะดังกล่าวทำให้สาวไทยมีเพิ่ม 3.39 คะแนน รวมเป็น 222 คะแนน อยู่อันดับที่ 13 ของโลก สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง เข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจว ประเทศจีน โดยมีรายชื่อดังนี้ หัวเสา วิภาวีสีทอง ศศิภาพรจันทวิสูตร อัชรพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี บอลเร็ว ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์ หัตถยาบำรุงสุข เซตเตอร์ พรพันธ์เกิดปราด สิริมามานกิจ บีหลัง พิมพิชยากกรำ ธนัชชาสุขใส ตัวรับอิสระ ปิยนุชแป้นน้อย